Good morning ครับ วันศุกร์แล้ว เย้ Hip hip hooray hip hip hooray วันศุกร์แล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับ เหมือนกับชื่อวันเลยนะ เหมือนกับชื่อวันนี้เลย Happy Friday everyone เมื่อกี้ก็ไปซื้อขนมนะ ที่ร้านข้างบ้านนะครับ ก็มีกลุ่มน้องๆนะ บอกว่า โอ้ ชอบลุงทอมมาก เมื่อก่อนพี่ทอมนะ เดี๋ยวนี้กลุ่มสาวๆเข้ามากลายเป็นลุงทอมแล้ว <laughs> โอเค เราก็ต้อง ทำตามเลยนะสังขารเราใช่ไหม ก็ถามน้องๆเขาว่าวันนี้ ทำไมมากินร้านนี้ก็บอกว่า อ๋อ วันนี้วันศุกร์ค่ะ พวกหนูเลย อ่า อำลาจากงานเพื่อจะมาเดินเล่นในกทมโอ้โห น่ารักมากนะครับ คนไทยเรานะถ้าได้โอกาสนะ ก็ควรจะได้ เที่ยวนะ ในเมืองนางฟ้าของเรานะครับ ขอบคุณนะครับที่อุตส่าห์เข้ามาทักกันนะ แล้วก็ขอถ่ายรูปกับพี่นะ ชอบมาก น่ารักมาก ดีมากนะครับ โอ้ หลายเรื่องจัง เริ่มจากตรงไหนดีอะ เมียน้อยก็แล้วกัน เมียน้อย หลายคนก็ชอบถามผม แล้วคุณทอมเองอะมีเมียน้อยไหม โอ้ยเมียหลวงคนเดียวคุณปุ้ยก็ไม่รอดแล้วครับ หลายคนก็จะบอกนะโอ้ยเขาไม่มีหรอกเมียน้อยอ่ะเขามีเมียเยอะ แม่ แต่อดชมเมียน้อยคนนี้ไม่ได้ อาจจะตามข่าวกันนะครับ สุภาพสตรีนะ ที่บอกนะเรายังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะเอาเขาบอกก็แล้วกันนะแต่ข่าวออกมา เป็นเมียน้อยสว อุ้ยสวเลยนะ ผู้ทรงคุณวุฒิ ระดับชาติ คนดีของประเทศไทยสว สถาบันนี้สถาบันศักดิ์สิทธิ์ สถาบันเลือกนายก แต่ถ้าผู้หญิงคนนี้พูดจริงนะ มีสวชื่อดังในสภาสว ที่ ทำชั่ว กับภรรยาของตัวเองเพราะไปมีเมียน้อยเมียน้อย แต่ ยิ่งกว่านั้นอีกครับสวคนนี้นะถ้าผู้หญิงคนนี้พูดจริงนะ ไม่ได้มีเมียน้อยอย่างเดียวนะแต่ช่วยให้เมียน้อยคนนี้ มาแดกเงินภาษีของพวกเรานะ ในการที่เป็นทหารเท็จทหารเท็จแปลว่าอะไรครับ เข้าไปในทหารได้นอกจากเจ้าที่เข้าไปในตำรวจได้ แต่ไม่ได้ทำงานเลยแต่กินเงิน และยิ่งกว่านั้นคืออะไรสวคนนี้อำนาจต้องใหญ่มาก จน ทำให้ระบบตำรวจของประเทศชาติเนี่ยเสียไปด้วยเลย เพราะ อะไร ฝากผู้หญิงคนนี้ไปเป็นตำรวจ หลังจากกฎเกณฑ์ของอายุเขา เกินไปแล้วผ่านไปแล้วก็ยังไปเป็นตำรวจได้ นอกนั้นยังพาออกงานออกนู่นออกนี่เจอผู้ใหญ่คนนู้นเจอผู้ใหญ่คนนี้โอ้โห น้องผู้หญิงคนนี้ผมยกนิ้วให้เลย ต้องเป็นเมียน้อยระดับชาติจริงๆเขาน่าจะมีรางวัลนะมีรางวัลนู่นรางวัลนี่ใช่ไหม ผู้หญิงคนนี้ต้องให้รางวัลเมียน้อยระดับชาติ เพราะหนึ่งไปเป็นเมียน้อยสว ที่มีอำนาจพอที่จะฝากเขาเป็นตำรวจได้แต่นอกจากนั้นแล้วไม่ใช่มีอำนาจฝากเป็นตำรวจอย่างเดียวนะ ยังฝากเด็กชงกาแฟ ที่ร้านของตัวเองไปเป็นทหารได้โอ้โห ตกลงเป็นตำรวจหรือเป็นทหารเมืองไทยเนี่ยเพื่อจะได้กินเงินภาษีพวกเราเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะหาผู้ใหญ่ หาผู้ใหญ่ฝากเข้าไป เพราะระบบมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ระบบไม่ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนมากคดีนี้ ระบบตำรวจ เพื่อจะเอาคนเข้าไปแดกภาษีพวกเราไม่ศักดิ์สิทธิ์ ระบบทหารเพื่อจะเอาคนเข้าไปแดกเงินภาษีพวกเราไม่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณ มีผู้ใหญ่หนุนหลัง ผู้ใหญ่หนุนหลัง งั้นเรื่องนี้แปลว่าอะไรครับเสียหมด จริงๆแล้วมันก็แปลกอย่างนะ คนดีในการเป็นสวผมเชื่อว่ามี คนดีที่เป็นตำรวจผมก็เชื่อว่ามี คนดีที่เป็นทหารผมก็เชื่อว่ามี แต่ทำไมคนดีพวกนี้เขาไม่เห็นเลยว่า ออกมาแฉไอ้พวกคนชั่วเนี่ย ขอใช้คำอีกทีนะคนชั่ว ครับที่ทำให้สถาบันพวกเนี้ยเขาเสียหายทำไมไม่แฉออกมาเลยถ้าเป็นเรื่องจริงนะ ว่าไอ้สวคนนี้คือใคร แล้วก็แม่งไล่ออกไปเลย ให้เดินคดีไปเลยหรือว่าพวกสวคนนี้มันใหญ่ซะจนโอ้ย มันทำอะไรก็ได้ ทำไมคนดีถึงไม่แฉคนเลว ทำไมคนดีถึงไม่เปิดไฟ นะในห้องมืด ให้แมงสาบมันวิ่งออกไป ทำไมระบบทหารไม่แฉขึ้นมา ว่าทำไมผู้บังคับบัญชาการคนไหนที่รับ ไอเด็กชงกาแฟคนนี้ นะครับไปเป็นทหารและแดกภาษีพวกเรา หรือทำไมท่านผบตรเองที่ด้วยส่วนตัวเนี่ย ทุกคนก็บอกผมบอกเขาเป็นคนดีนะทำไมเขาไม่ก่อนที่จะออกเนี่ยก่อนที่จะลาจากตำแหน่งเนี่ยกวาดขี้ออกจากระบบตำรวจให้หมดคดีนี้มันชัดเจนมากมันต้องหาเจอสิ ว่าใครเป็นคน ฝากหรือสั่ง ให้ ผู้หญิงคนนี้ไปเป็นตำรวจ ในระบบของประเทศไทยมันหายากขนาดนั้นเลย มันต้องมีเอกสารสิใครเซ็น เอางี้กันใครเซ็นก่อนดีกว่า ให้ผบตรไม่ไปหาว่าใครเซ็น ให้ผู้หญิงคนนี้ที่อายุเกิน การเกณฑ์ของตำรวจเนี่ยไปเป็นตำรวจได้เอาคนนี้มาแฉเลย นะครับแปลกดีนะ หรือจริงๆแล้วเนี่ยผมเข้าใจผิดผมโง่เอง ไอ้ทอมมันโง่เอง เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเจ้าสิ่งที่พยายามพูดเนี่ยไม่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นอะไรไม่ไม่มีคนดี เพราะเขาไม่มีสวดีเลยไม่มีตำรวจดีเลยไม่มีตำไม่มีทหารดีเลย ตกลงเลวหมด เพราะอะไร ดงโจรก็ยอมให้มีโจร ดงคนเลวก็จะมีให้คนเลว งั้นมันต้องมีคนดีสักคนครับที่กล้าออกมาแฉว่าสวคนนี้คือใครเพื่อให้ประชาชนรู้ว่าสวคนไหนที่ไปมีเมียน้อยที่ทำให้ระบบของสวทั้งหมดชิบหายตำรวจคนไหนที่เซ็น ทหารคนไหนที่เซ็น อีกอย่างนึงนะครับ อันนี้ต้องพูดนะ ผู้หญิงคนนี้ที่เคยเป็นคนขายเซลล์ใช่ไหมเป็นเซลล์รถนะ ไม่ธรรมดา ในจิตใจที่มืดและดำ หนึ่งเอาเปรียบไม่รู้จะเอาเปรียบยังไงแล้ว ขายตัวให้เป็นเมียน้อยให้กับคนอื่นแล้ว แต่ยังทำร้ายร่างกายคนอื่น คนเรามันใจดำขนาดนี้ได้ยังไงตบตีเขา เอาเขาไปฝากงานแล้วสุดท้ายแล้วก็เอาเงินเข้ามาใช้ด้วยตัวเอง เผาผมเขา ให้แฟร์นะครับ ผมเห็นคนตีหมาหรือเตะหมาเนี่ย ผมยังทนไม่ได้เลยนะยังรับไม่ได้เลย ทำไมคนไทยเราเนี่ยไม่ใช่คนไทยทำไมมนุษย์เราเนี่ย จึงมีจิตใจที่โหดเหี้ยมเหี้ยมโหดโหดเหี้ยมนี่
โอ้ย
ฮะ
ใช้ได้ทั้งสองอย่าง
ในบอใช้แล้วสองอย่าง ทำร้าย คนอื่นได้ขนาดนี้ ผมขอพูดตรงนี้นะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบ ให้ใครโดนกลั่นแกล้งนะ แล้วตอนนี้ผมก็มีเพื่อนนะ ที่ผมนับถือมากนะ คือทนายตั้มนะผมจะชมทนายตั้มตลอดนะ ทนายตั้มของเราเนี่ยนะครับ คนจะมองเขายังไงก็ได้เนี่ยผมมองอย่างเดียวเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีที่ช่วย เพื่อนมนุษย์ ที่ถูกทำร้ายจะเป็นคดีเรื่องผู้หญิงคดีเรื่องนู้นเรื่องนี้ ผมโอ๊ยทนายตั้มหิวแสงหิวแสง ไอ้เหี้ยพวกที่ด่าอย่างเงี้ยนะผมว่าคำเดียว แล้วเขาช่วยคนนะ เขาช่วยให้คนชั่วเนี่ย โดนลงโทษนะ งั้นถ้าใครนะครับ เจอปัญหาโดนกลั่นแกล้ง เจอปัญหาโดนทำร้าย นะครับ มีที่พึ่งพาครับคือทนายตั้มเชื่อผม แล้วมีอะไรติดต่อผมมาก็ได้ ผมจะช่วย อ่า เรียกว่าอะไร เชื่อมให้ กฎหมายมันมีครับแต่ตอนนี้กฎหมายประเทศชาติเนี่ยอย่าไปพึ่งพามากเลย พึ่งพาในกฎหมายโซเชียลดีกว่า พึ่งพาในกฎหมายสังคมดีกว่า นะครับให้สังคมเนี่ยแหละแฉความเลวออกมา เพื่ออย่างน้อยนะ มันจะได้หยุดพฤติกรรม เลวร้าย และสำหรับคนที่ทำชั่วทั้งหลายนะ นะ คุณก็เป็นแมลงสาบไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เวลาไฟเปิดคุณก็วิ่งหนี นะ แต่ คุณอาจจะรอดนะเพราะแมลงสาบมันรอดนะ แต่ความรังเกียจ ที่พวกเรา ที่เห็น ถูกหรือผิดเนี่ย จะทำให้คุณโผล่หัวออกมาไม่ได้ เมื่อไฟเปิด คุณอาจจะอยู่ในสังคมได้ นะแต่คุณจะเดินในสังคมไม่ได้อันนี้คือหน้าที่นะครับของทุกคนนะที่รักความยุติธรรมนะเราอาจจะไม่เห็นพวกนี้เข้าคุก เราอาจจะไม่เห็นพวกนี้โดนลงโทษ ด้วยกฎหมายหรือระบบยุติธรรมของประเทศไทย แต่พวกเราครับลงโทษเขาเองได้ ในทางโซเชียลนะกรณีก็ฝากเรื่องนี้นะสวตำรวจทหาร ผู้หญิงคนนี้ กับผู้ใหญ่คนนี้ ทำให้ระบบคุณเสียหมดเลยนะ นะอันนี้ผมก็ชมนะ ผมชมท่าน ผู้ช่วย ตำรวจพี่โจ๊กนะ ดีดี นะ โจ๊กเขาก็คุณโจ๊กเขาก็รับเรื่องนี้ได้อย่างดีถูกต้องนี่คือหน้าที่ของตำรวจที่มีจรรยาบรรณหน่อย ที่ไม่ปล่อยให้เรื่องเนี้ยมากระทบ แล้วทำให้ระบบตำรวจทั้งหมดเนี่ยมันเสียหายก็ ขอให้คุณโจ๊กนะครับ ทำคดีนี้เต็มที่ สังคมสนับสนุน ของดีที่เกิดขึ้นกับประชาชนอ่ะเรื่องนี้นะ เรื่องสองอะไรที่ใหญ่อีกตอนนี้ Bitkub Bitkub รู้จักกันนะบริษัท Bitkub นะ บริษัทคริปโตของประเทศไทยนะ หกเดือนที่แล้วเขาเป็นข่าวกันฮือฮา ยูนิคอร์นคนแรกของประเทศไทย นะ Bitkub ได้ถูก เอส ซี บี แบงก์ เอส ซี บี นะครับไทยพาณิชย์ได้ซื้อไปในวงเงิน สามหมื่น กว่าล้าน เมื่อวานก็มีข่าวออกมาจาก การแถลงของ เอส ซี บี ว่าเดียว Bitkub ล้ม เอส ซี บี ตัดสินใจไม่ซื้อ นะครับด้วยเหตุผลนู้นเหตุผลนี้ ผมก็ได้ยกหูโทรศัพท์ทันทีเลยนะ ไปหาคุณท็อปนะคุณเจรยุทธ์นะเจ้าของ Bitkub นะ เพื่อให้กำลังใจ ผมขอพูดตรงนี้นะครับ การที่ เอส ซี บี ล้มเดี่ยว Bitkub เนี่ยไม่ได้หมายความว่า Bitkub เป็นบริษัทที่ไม่ดีนะ ยังไง Bitkub ก็ยังเป็น Exchange เบอร์หนึ่งของประเทศไทยอยู่ดี หลายคนก็ถามว่าแล้วล้มเพราะอะไร นะครับล้มเพราะอะไร เดียวมันใหญ่ผมเป็นคนเดียวผมเป็น deal maker นะ deal maker ดีลใหญ่ขนาดนี้มันมีอุปสรรคเยอะมาก ทั้งกฎเกณฑ์ นะครับทั้งกลต ทั้งแบงก์ชาติ และสำคัญที่สุดอะไร คนที่อิจฉาริษยา งั้นจะถามผมเลยทำไมเดียว Bitkub ล้ม นะครับ หนึ่งเพราะมี คนหนึ่ง ที่ทำสื่อ นะแต่สื่อนี้ไม่ได้เป็นสื่อที่ดีนะสื่อทำลาย สื่อทำร้าย ได้รับตังค์ครับ ได้รับตังค์จากคู่แข่งอันนี้ผมยืนยันเลย เพื่อให้ล้มเดียวนี้ เพื่อให้ทำสื่อออกมาให้ล้มเดียวนี้ เพราะอะไรเพราะกลัวว่า Bitkub เมื่อเติบโตแล้วจะใหญ่กว่าเขาจะดีกว่าเขา ก็ด่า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  Bitkub ทุกวัน ขุดนู่นขุดนี่ที่ไม่เป็นเรื่องเลยออกมา จนอะไร จน เอส ซี บี นะครับเป็นสถาบันเนี่ยก็รับเรื่องนี้ไม่ค่อยได้ ก็ต้องขอหยุดไว้ก่อนแต่ เอส ซี บี ก็พูดชัดเจนนะ ไม่ได้หมายความว่าเขามีอะไรผิดใจหรือเห็นอะไรที่ Bitkub ทำผิดพลาดเลยนะ แต่เมื่อสื่อในสังคมและเขาเป็นแบงก์เป็นสถาบัน มันมีข่าวที่มี กลุ่มเนี้ยหรือคนเนี้ย ด่าทุกวันเนี่ยแล้วคนเริ่มเชื่อเนี่ยเขาก็ถอย โดยที่อันนี้ผมรู้จากปากของหลายๆคนเลยนะ ว่าคนที่ออกข่าวคนที่ออกข่าวนะครับเลวเกี่ยวกับ Bitkub เนี่ย ได้ขอเรียกเงิน จาก Bitkub สองร้อยล้าน เพื่อให้เขาเงียบ อันนี้ผมได้ยินจาก กลุ่มใน Bitkub เองเลยแล้วก็กลุ่มข้างนอกด้วย ขู่ สองร้อยล้าน เพื่อจะได้ให้หยุด ทางกลุ่ม Bitkub ก็โทรมาปรึกษากับผมนะ ว่าควรจะให้ไหมอันนี้ผมสาบานเลยนะว่าเขาโทรมาหาผมจริง ผมก็บอกทาง Bitkub ไปหรือคนใน Bitkub เองว่าอย่าให้ ถ้าเดียวต้องล้ม เพราะ เอส ซี บี เอง นะครับตัดสินใจเชื่อ กระแสของสังคม แต่ไม่มองอนาคตของธุรกิจที่จะซื้อ Bitkub เข้าไป ปล่อยมัน เพราะยังมีผู้ชายอีกหลายคนผู้หญิงอีกหลายคน บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกอีกหลายคนที่ยังจีบ Bitkub อยู่ อะไรที่ไม่เกิดก็ไม่เกิดอะไรที่ไม่ถูกต้องก็ไม่ถูกต้องอะไรที่ไม่เป็นของเราก็เป็นของเรานี่ผมบอกน้องท็อปตลอดนะ น้องท็อปเดินหน้า Bitkub ยังเป็น exchange ที่เบอร์หนึ่ง ของประเทศไทยอยู่ แล้วผมก็บอกท็อปไปเมื่อวานเชื่อ ว่าอีกไม่นาน เอส ซี บี เองก็จะผิดหวัง ในการที่ไม่ได้ซื้อ Bitkub ผมพูดคำนี้เลยนะ แต่ผมก็เข้าใจว่าทำไม เอส ซี บี ไม่ซื้อ นะคุณอาทิตย์เอง ซี อี โอ ของ Bitkub เป็นคนที่ดีมาก ผมให้เกียรติผมนับถือตลอดเป็นผู้ชายที่ฉลาดมากคุณอาทิตย์เนี่ย ไหวพริบดี นะจิตใจดี แต่ก็คงมีเหตุผลเยอะ ทั้งวงในวงนอก ที่ทำให้คุณอาทิตย์กับ เอส ซี บี ต้องล้มเดียวนี้ แต่ผมเชื่อเป็นไปได้อีกหน่อยเวลาทุกอย่างมันเบาลงราคาคริปโตมันเพิ่มขึ้น อาจจะกลับมาจีบกันใหม่ก็ได้ งั้นเป็นการล้มเดียวที่แตกแยกกันด้วยดีงั้นไม่ต้องไปฟัง ข่าวลบข่าวบ้าข่าวบออะไรเลยหรือ Bitkub เจ๊งไม่เกี่ยวเลยครับคนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลย นะ ทั้งคุณอาทิตย์ หัวหน้าใหญ่ของ เอส ซี บี ทั้งคุณท็อปหัวหน้าใหญ่ของ Bitkub ผมรู้จักทั้งคู่ สองคนนี้เป็น คนเก่ง เก่งทั้งคู่ เก่งระดับโลกนะไม่ได้เก่งระดับชาตินะถ้าผมเชื่อว่ามันมีเหตุผล ที่มัน beyond control ของทั้งสองฝ่าย แต่อันนี้ให้เข้าใจเลยนะจากที่ผมได้คุยกับ หลายๆกลุ่มหลายๆคน เดี๋ยวนี้ไม่ได้ล้มเพราะมีอะไร อะไรนะ พิรุธ ไม่ได้มีอะไรที่ อะไรเลย นอกจากด้วยสองสามเหตุผลมันมาเจอกันในเวลาเดียวกันหนึ่ง ตลาดคริปโตทั่วโลกมีปัญหา สอง เอส ซี บี ก็มี license ทำ exchange ของตัวเอง กับสามที่เขาด้วยมีคนเลว ที่อิจฉาริษยา ความรุ่ง ของสุภาพบุรุษท็อปเด็กรุ่นใหม่ ซะจน เรียกเงินเขาเพราะเขาไม่ให้ ก็ด่าเขาโจมตีเขาเพราะเมืองไทยเรามีครับคนอย่างนี้จริงๆคนพวกนี้จริงๆที่มีสื่อไว้ เพื่อหากิน ในการเรียกค่าไถ่ เรียกค่าไถ่ ใจเขาหยุดทำข่าว โจมตีชั่วมาก คนพวกนี้ต้องตกนรกจริงๆที่ใช้สื่อเป็นอาวุธ เพื่อเรียกเงิน เป็นผลประโยชน์ตัวเอง ก็ ไม่เป็นไร Bitkub นะครับผมเองก็ยังถือว่า เดียวมันล้มได้แต่ไม่ได้ขอเดียวมันจะเกิดใหม่ไม่ได้ นะครับยังไม่ต้องกลัวยังไม่ต้องตื่นเต้น นะครับ Bitkub ยังเป็นบริษัทที่ดีอยู่อันนี้ผมพูดจาก การผมรู้จักนะ แล้วก็ ไม่ต้องไปว่าอะไร เอส ซี บี เขา นะเป็นหน้าที่ของคุณอาทิตย์ที่เป็นผู้บริหารอย่างดี ที่จะดูแลองค์กร ให้เวลามันเหมาะสม เพราะว่าเดียวนี้ล้มอ่ะไม่ใช่หรอเพราะเวลาไม่เหมาะสมนะครับ นี่ก็เรื่อง Bitkub เรื่องที่สาม ใหญ่ที่สุด วันนี้นายก ของประเทศไทยชื่ออะไรครับใครตอบได้ไหมวันนี้นายกของประเทศไทยชื่ออะไรครับ เรามีสองคนครับวันนี้ คนแรกก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา คนที่สองก็ชื่อประวิตรวงษ์สุวรรณ เนี่ยเป็นไงประเทศไทย เมื่อก่อนมีนายกคนเดียวนะวันนี้เรามีนายกสองคนเลยนะ เพราะอย่าเข้าใจผิดนะครับประยุทธ์จันทร์โอชายังไม่ได้หลุดจากการเป็นนายกนะ เพียงถูกพักงานนะ ก็เลยให้คุณประวิตรนะครับ มารักษาการโอ้โหบิ๊กป้อม เอ้บิ๊กป้อมเขารู้อย่างไรเขาเป็นนายกเนี่ย มีใครไปถาม บิ๊กป้อมยัง ท่านประวิตรครับตกลงท่านเป็นนายกนะครับท่านจะตอบไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหรอ <laughs> กูได้เป็นนายกแล้ว หลายคนก็บอกว่าโอ้ยเล่นเกมกันนะบ่ะเนี่ย ให้ท่านประวิตรเป็นนายกสักพักหนึ่งก่อนเลือกตั้งพลังประชารัฐจะได้คะแนนเต็มที่ หรือสร้างระบบเต็มที่เพื่อเตรียมตัว นะอย่างงู้นอย่างนี้ เดี๋ยวก็เคลียร์กัน นะศาลรัฐธรรมนูญรับเรื่องไปเมื่อไหร่เขามาปลดประยุทธ์ เดี๋ยวก็ นะเดี๋ยวก็กลับมาอยู่ดีนะแต่ตอนนี้ให้ประวิตรเขาเป็นสักนิดนึง เพื่อพลังประชารัฐมีอำนาจหน่อย เพื่อจะได้เตรียมตัวเลือกตั้งคราวหน้า ก็ เกมทับเกมเกมทับเกม อ่ะแต่ เมื่อวานผมก็เจอ ผู้บริหารสูงคนหนึ่งของรัฐบาลนะครับ อยู่ในกลุ่มรัฐมนตรี ไม่ใช่คนที่คุณคิดถึงนะนึกถึงนะแต่อีกคนหนึ่งนะผมรู้จักรัฐมนตรีหลายคนครับ ผมก็ถามว่าตกลงเป็นเกมไหมเนี่ย ตกลงเขาเตรียมอย่างนี้ไว้เปล่าเนี่ย ให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินออกมาให้ประยุทธ์พักงานแล้วเดี๋ยวพออีกเดือนหนึ่งก็เอากลับมา เพื่อจะให้คุณประวิตรเนี่ยได้เป็นนายกสักแป๊บหนึ่ง บวกกับว่าให้ปล่อย ลมออกจากลูกโป่ง ให้ประชาชนดีใจสักนิดหนึ่งเพื่อจะได้ไม่ต้องให้ลูกโป่งแตก เขาตอบงี้นะ ว่าทอม คุณทอมอัวเอง พี่เอง แต่เขาเป็นระดับระดับพี่ผมนะ หรือท่านประยุทธ์เองเนี่ย ก็ยังตกใจเลย ว่าสุดท้ายแล้วศาลเนี่ย สั่งให้ประยุทธ์จันทร์โอชาต้องพักงาน ถ้าฟังเขาพูดเนี่ยไม่ได้เป็นเกมนะ แต่เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับประยุทธ์จันทร์โอชากับคณะรัฐมนตรีเองเลย เพราะเขาพูดว่ายังไง ถ้าศาลมี แววว่ายังไงก็ให้ประยุทธ์ รอดอยู่ดีเนี่ยเขาไม่รับเรื่องเลยดีกว่าแล้วจบๆกัน ไม่ต้องให้ท่านนายกต้องเสียหน้าขายหน้า หรือลดตำแหน่งเขาใช้คำนี้นะลดตำแหน่ง เขาบอกกลับมาคราวหน้าเนี่ยประยุทธ์ก็เป็นสัตว์ที่ อะไรนะ บาดเจ็บแล้ว บาดเจ็บแล้ว นะ อย่างน้อยเนี่ยอีโก้ของพลประยุทธ์เนี่ยก็โดน กระทบกระแทกเยอะ งั้นเขาบอกตอนเนี้ย เขาใช้คำนี้เลยนะ ปั่นป่วนมาก ปั่นป่วนมาก ในระบบรัฐบาล เพราะว่า ในกลุ่มที่สนับสนุนคุณประยุทธ์หรือในกลุ่มคอรอมอเองเนี่ย ไม่มีใครนึกเลย ว่าการตัดสินของศาลจะออกมา ห้าสี่ ตอนแรกเขานึกกันว่าจะ หกสาม เจ็ดสอง เลย ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่รับเรื่อง นะครับแล้วก็ไปรอเลือกตั้งกันเลยแต่พอรับเรื่องขึ้นมาแล้วต้องให้ท่านนายกต้องพักงานเนี่ย เขาบอกเป็นการตบหน้า เป็นการตบหน้าประยุทธ์อย่างแรงเลย แล้วก็ส่งซิกไปเลยว่า ตำแหน่งคุณไม่แน่นอนแล้วนะ ก็ฟังฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งก็แปลกดีนะ เขาบอกเรื่องนี้จริง เรื่องนี้จริง ว่าเป็นไปได้ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาอาจจะไม่เป็นนายกเราแล้วหลังจากอีกเดือนหนึ่ง ก็ฟังฝ่ายนั้นนะ แต่ผมเชื่อหลายคนก็อาจจะฟังอันนี้แล้วก็บอกว่ามั่ว พูดไปอย่างนั้นเองไงเดี๋ยวเดือนหน้าก็กลับมา คราวนี้อะไรเกิดขึ้นครับถ้าเกิด ท่านประยุทธ์โดน ดำรงออกจากตำแหน่งจริงเพราะแปดปีเข้ามาถึงแล้ว ทางรัฐบาลนะครับ ทางรัฐบาลก็ ในคณะรัฐมนตรี ก็ต้องเลือกก็ต้องเลือก นายกคนใหม่ขึ้นมา จากลิสต์นะครับ ที่ทาง พรรคแต่ละพรรคได้ส่งเข้าไป งั้นตอนนี้ก็มีไม่กี่คนละที่เป็นนายกได้ จริงๆแล้วก็มีอยู่สามคนนะ ที่ยังเป็นนายกได้อยู่เพราะยังไม่ได้ลาออกจากพรรค ของตัวเองหรือยังเป็นหัวหน้าพรรคของตัวเองอยู่ นั่นคือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณชัยชัยเกษมใช่ไหม แล้วคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ก็ไม่รู้ผมยังไม่ได้โทรไปหาคุณอนุทินเลยนะเรื่องการเมืองผมไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องนี้ เป็นการตัดสินใจของทุกฝ่ายทุกคน งั้นใครจะมาถามผมว่า คุณอนุทินคิดเห็นยังไงไม่ต้องถามเลยครับไม่รู้จริงๆอันนี้ไม่ใช่บิ๊กป้อมไม่รู้นะผมไม่รู้จริงๆไม่อยากโทรไปรบกวนเขาแล้วอาทิตย์นี้เขามีเอเปกด้วย นะครับแต่ก็นี่คือ เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้เป็นไปได้นะเป็นไปได้ เราก็มาดูกัน แต่ตอนนี้ก็อะไรสำคัญที่สุด อันนี้ท่านประยุทธ์เขาพูดถูกนะ ฝากทุกท่านนะครับในสิ่งที่ท่านประยุทธ์เขาพูดนะ ศาลได้ตัดสินมาแล้ว เราก็นับถือการตัดสินของศาลในรอบแรกก่อน เคยท่านประยุทธ์พักงาน เดี๋ยวอีกสามสิบวันเราก็มาดูกันว่าศาลจะตัดสินยังไงต่อ แต่สุดท้ายเราก็กลับไปเหมือนกับคดี เซลล์ ขายรถเลยนะ ไม่มีใครตัดสินอะไรได้หรอก นอกจากพวกเราเอง การตัดสินคือ final คือพวกเรา ในการที่เราจะไปลงคะแนนเลือกตั้งปีหน้า ก็เลือกกันให้ถูกๆก็แล้วกันนะ ก็โอเคนี่ก็สามข่าวใหญ่นะ เมียน้อย <laughs> ถ้ามันควรจะพูด อีกครับคนไทยเราคนผู้ชายเขามีเมียน้อยหรอกแต่ก็มีผู้ชายหญิงอีกคนหนึ่งเขาเรียกว่ามีเมียเยอะ นะเรียกว่ามีเมียเยอะดีกว่า นะครับก็ดูดูแลกันหน่อย นะไอ้พวกที่มีเมียน้อยทั้งหลายอะนะผมแนะนำนะ อยากมีเซ็กส์นะไปอาบอบนวดเลยดิ นะไม่ต้องคิดมากนะไม่ต้องมันมีปัญหากันทีหลัง นะครับก็โอเค ขอให้ทุกคนมีความสุขอรุณสวัสดิ์ รักนับถือให้เกียรติ สวัสดีครับ